ครับ สวัสดีครับพบกับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผมวันนี้อยู่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับวันนี้มาภูพานน้อยครับมาดูครับว่าผมเจอสมุนไพรอะไรมั่ง มากับพี่ติ๊กครับนี่เหมือนเดิมครับพี่ติ๊กกับน้องแก๊ปเนาะนี่ครับคุณหมอออมสินอยู่ด้านในนู้นกำลังถ่ายสมุนไพรอยู่ครับ นี่ครับ คุณหมออยู่ด้านในนู้นครับนี่ไปข้างใน นึงนะ นี่ครับผม อย่างแรกนะครับที่ผมเจอนี่ สังกรณีครับผมบนภูพานนะครับดูสังกรณีเขา ดูนะครับนี่ใบเขาจะใหญ่กว่าหนากว่า ความหนาแล้วก็มีขนนุ่มๆเยอะเลยนี่ นุ่มเหมือนกำมะหยี่เลยครับนี่ ดอกสีม่วงเหมือนกันครับแต่ว่าดอกยังไม่โผล่นะครับเพิ่ง จะออกช่อดอกครับนี่ เพิ่งจะเป็นช่อดอกนะครับนี่ครับนี่คือสังกรณีนะครับผมใครก็รู้ว่าสังกรณีบำรุงท่านชายนะครับ ใบอาก้าดีๆนี่นะครับนี่ตัวนี้สุดยอดนะครับนี่ บำรุงท่านชายครับใบอาก้านะครับผมสุดยอดยิ่งกว่าใบอาก้าอีกครับ นี่ครับโดมิรูล้มนะครับผมนี่โดมิรูล้มภูเขานะครับ นี่ดูดอกเขาเหมือนกันไหม เหมือนทุกอย่างนะครับนี่ออกดอกสีม่วงๆเหมือนกันนี่นี่ครับนี่ มีทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่แต่เขาจะใหญ่กว่าท่านผู้ชมดูความใหญ่ของเขา ใหญ่กว่า ขนเยอะกว่านะครับบ้างดูใบ ดู นี่ครับผม นี่ครับลักษณะของเขาเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับนี่ ครับดูไปเลยครับนี่ นี่ครับนี่สังกะ โดไม่รู้ล้มนะครับบนภูพานครับภูพานน้อยครับอำเภอนาแกนะครับผม จังหวัดนครพนมนะครับช่วงนี้โควิดไปไหนไม่ได้ครับอยู่ในจังหวัดตัวเอง นะครับนี่ครับนี่ สรรพคุณนะครับผมใช้เป็นยาแก้ไอได้นะครับผม สัก 3-4 ต้นตากล้างและตากแดดนะครับต้มกับน้ำครึ่งลิตรนะครับผมต้มสัก15 นาที20 นาทีนะครับให้ยาเขาออกแล้วก็กินเป็นยาแก้ไอดีชนะเลยนะครับ ดีมากเลยนะครับนี่ดู เยอะมากเลยท่านผู้ชมนี่สังกรณีก็อยู่คู่กันเลย ครับต้นใหญ่นี่ชูช่อดอกเขา ต้นสูงมากเลยท่านผู้ชม สูงประมาณไหนมาดูกันนะครับนี่ ความสูงระดับเอวผมเลยนะครับนี่ต้นนี้นี่ท่านผู้ชมนี่ความสูงระดับเอวผมเลยนะ สังโดไม่ล้มภูเขานะครับความสูงระดับเอวนะครับดูสิ นี่ครับ บำรุงท่านชายนะครับผมโดไม่รู้ล้มนะครับผม ดองเหล้าหรือว่าจะต้มกินก็ได้นะครับแต่ความฮิตเนาะของผู้ชายเราก็คือจะดองเหล้านะครับผม ดองเหล้าก็กินหลังอาหารนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับผม คุณหมอก็อยู่โน่นครับคุณหมอครับ นี่แหละครับบรรยากาศบนภูพานน้อยนะครับผมมาธุระครับ กับคุณหมอนะครับนี่ครับนี่ ดูใบเขา ใบใหญ่กว่าหนากว่าแต่รากน้อยนะครับเพราะ นี่แหละครับ โดไม่รู้ล้มภูเขานะครับผมฟุกมากเลยเดินจอดรถอยู่ข้างหน้านี่เองครับแล้วลงมาเดินลงมาเล่นมาแล้วเจอเลยครับนี่ ครับ เยอะมากเลยท่านผู้ชม ครับ นี่ครับ สนใจสมุนไพรตัวไหนก็ป๋องแป้งสมุนไพรนะครับเบอร์โทรอยู่ที่ 064 294 1571 ครับ นะครับผม ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับผมถ้าใครอยากจะดูสมุนไพรตัวไหนคอมเมนต์มานะครับผมนะครับโอเคนะครับนี่แหละครับโด่ไม่รู้ล้มภูเขาครับ นะครับผม ครับขอบคุณครับ